สวัสดีครับ ผมเกรียงไกรนะครับ คลิปนี้ฟื้นฟูสภาพ Benz W สองหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็มีตั้งแต่ทำความสะอาดภายในรถนะครับ ทำสีเบาะหนัง ทำสีชิ้นส่วนพลาสติกที่สีมันเปลี่ยนไปนะครับ เบาะหลังด้านหลังก็มีพวกกระเป๋าที่ฉีกออกมา เราก็จะจับยึดให้ใหม่ เปลี่ยนชิ้นหนังนะครับเสริมฟองน้ำ ค่อนข้างหลายรายการอยู่นะครับ เดี๋ยวทางเราก็จะปรับสภาพให้กลับมาดูให้ดีที่สุดเลยนะครับ เรามาชมขั้นตอนกันนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเต็มที่แล้วนะครับคราบติดฝังแน่นอยู่นี่ก็ไม่สามารถที่จะขัดออกให้ได้มากกว่านี้เลยนะครับ เราต้องปล่อยไว้แบบสภาพนี้นะครับ บริเวณรอยร้าวตรงช่องช่องแอร์นะครับ แล้วก็ตรงฝาลำโพงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้ซ่อมออกมาแล้วดูดีนะครับ ก็คือจะต้องถอดออกมา แล้วก็ซ่อมจากด้านนอก แล้วเราก็จะได้สามารถเชื่อมจากด้านหลัง แล้วก็แต่งสีนะครับ แต่ว่า ชิ้นเนี้ยนะครับ ช่องแอร์ฝาลำโพง ลูกค้าได้ใช้กาวเนี่ยนะครับ ติดแน่นเลยนะครับกับบริเวณของคอนโซล ซึ่งตรงนี้ถ้าผมถ้าทางเจ้าหน้าที่เขาแกะออกมาเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะแตกเพิ่มเนี่ยสูงมากเลยนะครับ โดยเฉพาะกับฝาลำโพงเนี่ยนะครับ ตรงช่องที่เป็นรูๆเห็นไหมครับ ถ้ามีการแกะออกมาเนี่ยรูพวกนี้จะแตกหมดเลยนะครับ มันถ้ามันแตกเยอะเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ามีรอยต่อเยอะมากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางเราก็จะซ่อม บนรถนี่เลยนะครับ ภายในรถคันนี้นะครับ คงจะต้องทำสีใหม่หมดเลยครับเห็นตรงช่วงแผงประตูนี้ไหมครับ ปกติจะต้องเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เนี่ยครับ นี้ก็เหมือนกันนะครับสีมันจะเข้มจนเกินไป นะครับทางเราจะต้องแก้ไขใหม่นะครับให้กลับเป็นสีใกล้ของเดิมที่สุด ส่วนคอนโซลตรงนี้เนื่องจากตรงนั้นมีรอยร้าวนะครับซึ่งรอยร้าวตามช่วงตรงขอบต่างๆทางเราก็จะพ่นสีทั้งคอนโซลนี้ใหม่นะครับ รวมถึงตรงเข็มขัดนิรภัยตรงนี้นะครับที่ดึงเข็มขัดนิรภัยตรงนี้ที่เจ้าหน้าที่กำลังจะถอดออกมานะครับ ออกเขียวๆนะครับทางเราจะต้องพ่นสีแล้วก็ให้มันเป็นสีของเดิมให้มากที่สุดนะครับ ส่วนของคอนโซลกลางนะครับไล่ไปเลยนะครับจนถึง ใต้คอนโซลหน้าเนี่ยที่เป็นสีน้ำตาลครับสีมันซีดไปนะครับทางเราก็จะทำสีส่วนนี้ใหม่เช่นกันนะครับพลาสติกนี่ก็เหมือนกันนะครับตรงบริเวณกาบข้าง ตรงเสากลางนะครับปกติจะต้องเป็นสีครีมอ่อนอย่างนี้นะครับ สีเปลี่ยนนะครับมันเป็นออกสีเหลืองเขียวๆนะครับ เช่นกันทำสีใหม่หมด พลาสติกภายในรถ ทุกชิ้นเลยนะ ภายในรถทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะต้องทำสีใหม่ ส่วนของสีที่จะพ่นพวงมาลัยนะครับตอนนี้เนี่ย สีมันออกเป็นสองโทนนะครับอันแรกก็คือสีเดิมๆคือสีที่บีบแตรตัวนี้นะครับเป็นสีเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นหนังที่ลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ สีมันเลยแตกต่างกันนะครับผมก็สองจิตสองใจว่า จะนำสีตรงนี้มาพ่นตรงที่พวงมาลัยตรงที่จับดีไหมแต่ผมก็กลัวว่า จับไปบ่อยๆตรงนี้นะครับด้วยมือที่มีแอลกอฮอล์มีโลชั่นเนี่ยโอกาสที่สีจะหลุดลอกสูงมากเลยนะครับ แต่ว่าจะเอาสีตรงนี้มาพ่นตรงแต่ก็กลายเป็นว่าสีก็จะไม่เดิมอีก ตรงนี้ผมเลยไม่กล้าตัดสินใจนะครับผมจึงโทรปรึกษาลูกค้าว่าลูกค้าเลือกแบบไหนนะครับ เพราะหรือถ้าจะให้ผมปล่อยไว้แบบนี้ขึ้นรถมาปุ๊บเราจะเห็นความแตกต่างทันทีเลยมันจะดู โดดๆนะครับว่ามันไม่กลมกลืนกันนะครับผมจึงตัดสินใจถามลูกค้าดีกว่าว่าลูกค้าจะให้ปล่อยไว้แบบนี้หรือจะให้ทำสีตรงที่จับหรือตรงที่บีบแตรนะครับ หลังจากที่ได้โทรคุยกับลูกค้านะครับแล้วก็ เล่าสถานการณ์นะครับว่า จะเลือกแบบไหนนะครับแล้วก็ ข้อดีข้อเสียนะครับ ของการที่จะทำเลือกแต่ละแบบนะครับ ลูกค้าตัดสินใจว่าจะเอาสีตรงเนี้ย นะครับตรงที่เขาเพิ่งเปลี่ยนหนังมาเนี่ยครับมาพ่นตรงที่บีบแตรแทนนะครับเพราะว่าเขาเกรงว่าใช้ไปนานๆแล้วสีมันจะลอกครับ ก็เราก็ทำตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผม หลังจากที่ได้ทำสีแล้วนะครับ ที่ลูกค้าเลือกว่าให้เอาสีบริเวณตรงนี้นะครับ มาพ่นตรงที่บีบแตรแทนก็ผลงานก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็ทั้งสองอันนี้สีมันก็ใกล้เคียงกันแล้วนะครับ ก็พอขึ้นรถมาก็ไม่หลอกตานะครับ เบาะคนขับและก็คนนั่งได้เปลี่ยนชิ้นหนังเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะเป็นส่วนตรงปีกเนี่ยครับซ้ายขวา หนังใหม่เอี่ยมเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ มีเสริมฟองน้ำนะครับส่วนเบาะคนนั่งก็จะมีสองชิ้นเช่นกันนะครับบริเวณปีกแล้วก็บริเวณที่นั่งนะครับหลังจากนี้ก็เราจะก็เตรียมสภาพผิวของหนังใหม่นะครับทำความสะอาดแล้วก็ ขัดกระดาษทรายนะครับเพื่อให้สีเก่าออกบางส่วนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะทำสีนะครับ ฝาที่ ตรงคอนโซลกลางเนี่ยครับที่ฝาที่เปิดปิดบริเวณนี้นะครับ ได้เปลี่ยนหนังมานะครับแล้วก็หนังชิ้นนี้เป็น พี วี ซี นะครับ ซึ่งส่วนของ พี วี ซี เนี่ย การที่จะทำสีเนี่ย โอกาสที่จะหลุดลอกนะครับมันสูงนะครับเนื่องจากว่า พี วี ซี เป็นผิวลื่นนะครับสีจะเกาะติดไม่ค่อยแน่นนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยผมจะปล่อยไว้นะครับไม่ทำสีเพื่อเลี่ยงการที่ว่าสีมันจะลอกนอกเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยคนใช้รถเนี่ยต้องเท้าแขน บริเวณนี้บ่อยๆนะครับซึ่งแล้วก็ข้อศอกเราตรงที่เราวางไปเนี่ย บางบางทีเนี่ยเรามีเหงื่อแล้วก็มีพวกโลชั่นทาผิวต่างๆนะครับ ค่าบริการสำหรับการฟื้นฟูสภาพภายในรถ Benz W สองหนึ่งศูนย์ คันนี้นะครับก็มีตั้งแต่ทำความสะอาดภายในรถเต็มระบบของ TCW ทำสีเบาะหนังทำสีชิ้นส่วนพลาสติกเกือบรอบคันเลยนะครับที่มันแตกช่องแอร์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็รวมเปลี่ยนชิ้นหนังแล้วก็เปลี่ยนพวกผ้าใต้คอนโซลนะครับเสร็จก็อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับหากลูกค้าสนใจที่จะนำรถเข้ามาให้ทางเรา TCW ฟื้นฟูสภาพภายในนะครับสามารถส่งรูปนะครับภายในรถของท่านเนี่ยเข้ามาทางไลน์ของผมด้านล่างนี้นะครับผมจะเสนอราคาให้คร่าวๆนะครับว่าชุดบริการของเรามีอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการราคาที่แน่นอนนะครับนำรถเข้ามาที่เราเลยนะครับที่รอเมืองซอยห้านะครับปทุมวันใกล้ๆกับทางมาบุญครองนะครับอีกจากสิบห้านาทีจากมาบุญครองก็ถึงแล้วนะครับ แล้วก็นำรถเข้ามาให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับประเมินค่าบริการให้ราคาที่แน่นอนเลยนะครับแล้วเรานัดวันกันทำครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ